งานประชุมสำนักปลัดเทศบาลขอรายงานภาพกิจกรรมโครงการรวมพลังประสานใจสานสายใยเทศบาลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 กรกฎาคม 2567 ณ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย และจังหวัดอุดรธานี โดยนายสาโรจน์ อังคณาพิลาส นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม
ต่อจากนั้นก็จะไปที่หนองคาย
และได้รับเกียรติจากดร.อรรจน์ สีหะอำไพมาเป็นวิทยากรบรรยายการสร้างองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมหัวข้อ SDG สร้างสรรค์เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมยั่งยืน
เขาเห็น agenda ผมแล้วถามว่าวันนี้อาจารย์จะบินไปไหน
ได้มีการศึกษาดูงานณวิสาหกิจชุมชนธนาคารต้นไม้บ้านท่าลี่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเรียนรู้เรื่องคาร์บอนเครดิตธนาคารต้นไม้บ้านท่าลี่ซึ่งอยู่ภายใต้พื้นที่บริหารจัดการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกง และเดินทางศึกษาดูงานถนนคนเดินเชียงคานพร้อมรับฟังแนวทางการขอรับรางวัล Green Destination โดยนายกเทศมนตรีตำบลเชียงคานและวิทยากรจากสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเลยและภาคีเครือข่าย ศึกษาดูงานเรื่องการพัฒนาด้านเศรษฐกิจโดยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนกลุ่มงานอาชีพหัตถกรรม โดยประธานชุมชนในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ในวันสุดท้ายของการศึกษาดูงานได้ไปทัศนศึกษาดูงานการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ตำนานแห่งศรัทธาณวัดสิริสุทโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี จากการศึกษาดูงานในครั้งนี้จะนำผลจากการไปศึกษาดูงานมาพัฒนาการดำเนินงานของเทศบาลโดยมีเป้าหมายจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตเทศบาลลดอุณหภูมิอนุรักษ์พันธุ์ไม้ในการสืบสานประเพณีท้องถิ่นลดการใช้พลังงานขับเคลื่อนโดยคณะทำงานโครงการนครภูเก็ตสู่เมืองที่เป็นกลางทางคาร์บอนภูเก็ต Carbon Neutrality City งานประชุมสำนักปลัดขอจบการรายงานเพียงเท่านี้เทศบาลนครภูเก็ตเพื่อประชาชนขอบคุณค่ะ